การเมืองไทยกำลังเปลี่ยนไปในการอภิปรายงบประมาณปี หกเจ็ด ในสภาวันที่สาม และวันสุดท้ายตอกย้ำว่าสสที่ทำการบ้านและมุ่งเน้นวิเคราะห์ข้อมูลที่ถามหาประสิทธิภาพในการทำงานและในการใช้ภาษีของประชาชน ยอมให้คะแนนและความสนใจจากประชาชน หากกว่านัก อภิปรายที่ใช้วาทกรรมเหมือนในอดีต การเลือกตั้งในทุกระดับจากนี้ไปจะสะท้อนปรากฏโจทย์ของพรรคก้าวไกลในการเลือกตั้งครั้งหน้า ไม่ใช่คำถามว่าเราจะเอาชนะการเลือกตั้ง แต่คำถามว่าเราพร้อมจะบริหารประเทศหรือเปล่า เวทีพิจารณา งบ สามวันที่ผ่านมานี้ไม่ใช่เวทีที่พวกผมจะมาทำลายล้างท่าน แต่เป็นเวทีที่พวกผมซ้อมมือเพื่อเอาชนะท่านครับ พวกเราจะเอาชนะท่านด้วยการทำงานที่เต็มเปี่ยมไปด้วยคุณภาพและ ด้วยข้อเสนอในการบริหารของประเทศที่ดีกว่า พวกเราจะเอาชนะท่านด้วยการเก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่ทำงานอย่างเข้าใจปัญหาและรู้วิธีแก้ปัญหาไม่แพ้กับท่าน มาแข่งกันเอาชนะใจประชาชนผ่านเวทีทางการเมือง ที่ถึงแม้ว่าพวกผมจะชนะการเลือกตั้งแต่ผมแพ้ในการจัดตั้งรัฐบาลภายใต้กติกาปัจจุบัน ทำให้สนามแห่งการเมืองเป็นสนามแห่งการเอาชนะใจประชาชนครับ วันนี้อำนาจอยู่ในมือของท่านบริหารให้ดีครับเพราะผมเชื่อว่าผู้แพ้จากทำหน้าที่ของตัวเองในสี่ปีข้างหน้า จะถูกบทขยี้ด้วยฉันทามติ ประชาชนสสสสพรรคก้าวไกลณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิ ต้องการสื่อถึงอะไรเมื่อลุกขึ้นสรุป การอภิปรายงบปีหกเจ็ดตลอดสามวันอย่างนี้ ทิศทางการเมืองระหว่างเพื่อไทยกับก้าวไกลจากนี้ไปจะเป็นเช่นไรคอยดูกันตอนต่อไปครับ